ใหม่ๆออกมา ซึ่งเราก็จะต้องติดตามนะครับเราจะได้ไม่ไม่ล้าหลังนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ วันนี้ท่านก็ถือว่าโชคดีนะครับ เราก็จะได้รับความรู้ใหม่ๆที่เราไม่เคยรู้นะครับ ก็จะเป็นการทำให้เรา มี ความก้าวหน้าไปอีกก้าวหนึ่งนะครับโดยเฉพาะเรื่อง การ ทำมาหากิน ทำไร่ทำนานะครับซึ่งบางท่านอาจจะเป็นพี่น้องชาวไร่ชาวนา ก็จะรู้ว่าเดี๋ยวนี้เขามีสิ่งใหม่ๆขึ้นมา ซึ่งจะช่วยให้การทำไร่ทำนาเราก็ จะสะดวกและก็ประสบความสำเร็จได้มากยิ่งขึ้นนะครับ และนอกจากนั้นนะครับถ้าหากว่าเราคิดจะ ทำ ประกอบอาชีพ มันก็มีช่องทางอีกช่องทางหนึ่งเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นทุกท่านที่มาวันนี้ถือว่าโชคดีนะครับ ก็ขอให้กำลังใจทุกท่านนะครับ ก็ คงจะเป็นวาระที่ทางวิทยากร จะได้นำสิ่งใหม่ๆความรู้ใหม่ๆที่เป็นประโยชน์แก่ท่านนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับขอบคุณครับ